เอา digital key ที่มันบิตคอยน์มาวางไว้ที่เดี๋ยวเป็นอันนี้เพราะว่าอันนี้น่าจะสะดวกกว่า
เอาอย่างนี้
พวกเราถอยหลังหน่อยดีกว่าครับกว้างกว่าครับ
ถอยหลังได้ถอยหลังได้ครับ
ที่นำเงินมาเดิมพันกับคุณสิระเจนจา
ถอยนะคะ
ถอยหลังหน่อยดีกว่าครับ
วางเงินประกันกันนะคะทั้งสองฝ่ายนะคะ
เอาอย่างนี้นะครับ เรา
เอาเราจะวางไม้ตรงไหนใช้ไม้นี้หรือว่ามันมีไม้ใช้ได้ ใช้ไม้ลำโพง
แต่ละตัว ผมนะครับ ก็ ผม เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับผมรักษาคำพูด แล้ววันนี้เราไม่ได้เป็นการเดิมพัน เป็นการชวนกันทำบุญ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
นะ ไปทำบุญมากบุญน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ผลของ ดวงตาของ คุณธนัท แต่ข้อตกลง มันไม่อย่างนี้ ข้อตกลงคือ คุณธนัทบอกพร้อมจ่ายเงินสด วันที่ท้าผม และผมเตรียมเงินสด1 ล้านบาท ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น นะ ผมไปแล้วผมโมฆะโทษไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่นี่ไม่สนามเด็กเล่น
แต่10 ล้านเมื่อคืนที่แล้วคะไม่รู้ว่าเหมือนกันไหมคะ
มันใช้ได้เหรอเช็คอย่างนี้ใช้ซื้อข้าวได้เหรอ
แต่พี่เอาไปธนาคารพี่ก็มันก็ออกมาเป็นเงินสด10 ล้านได้เลยพี่อ่ะ ก็
ใครเอาเช็คอันนี้ไปหาไปแลกเงิน10 ล้านได้
ได้สิครับพี่ก็ออกจากธนาคาร
ไม่มันเป็นมูลค่าเท่าไหร่รู้ป่ะ10 บาท เช็คมาละ10 บาท แล้วไปแลกกับเงินล้านหนึ่งไม่ใช่เหรอไม่ใช่เพื่อนเล่น ไปสนามเด็กเล่นนู่น
ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวเงินครับ
แล้วก็ขอร้องนะเรื่องหมิ่นสถาบัน นะพระมหากษัตริย์ตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยให้เห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศยังไง
เสียงเบาๆก็ได้ครับพี่
โอเคผมไปแล้วผมไม่มีอะไรจะ เล่นกับเด็กคนนี้
โอเคขอโทษครับที่ทำให้เสียเวลา
ตรวจเช็คหน่อยเหรอคะว่า
แต่ไหนก็
เซ็นอนุมัติถูกต้อง
เอาพี่แล้วพี่ไม่เอาเงินพี่เอาเงินกลับไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวเขามี
ก็ไม่ ไหนผม
เอาขอไมค์ก่อน
นัดสื่อมวลชนแล้วข้าวมันไก่ผมมา ไม่เป็นไรก็ไหนนัดสื่อมวลชนมาแล้วก็ บังเอิญมีประเด็นเมื่อกี้ที่พี่ศิระพูดนะครับก็ขอยืนยันอีกทีว่าไม่ได้มีเจตนาในการ หมิ่นสถาบันนะครับก็ ผมคิดว่าผมด้วยความเข้าใจทั้งหมดคือเราไม่มีกฎหมายในการห้ามแต่งตัวใส่สูทสะพายกล้องออกไปข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้น การตั้งคำถามว่าแต่งตัวแบบนั้นออกมาเหมือนใครผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรแล้วก็ ไม่ควรมาตั้งคำถามเองนะครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องแปลกๆนะครับ ส่วนเช็คนี่ก็เป็นเช็คเงินสดที่ออกจากธนาคารจริงๆก็ยืนยันว่ามันเอาไปเบิกเงินได้จริงๆนะครับแต่ถ้าพี่ศิระไม่รับก็ไม่เป็นไร <laughs> นะฮะ ส่วน จะยังให้พิสูจน์อยู่ไหมก็ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันพี่แกไปละก็ถ้ายังให้พิสูจน์อยู่ก็ยังพิสูจน์ได้นะครับหรือถ้าไม่ก็ผมก็บังเอิญงานยุ่งพอๆกันนะครับก็ ยังไงต้องขอโทษพี่ศิระจริงๆที่ทำให้ไม่พอใจนะครับไม่ทราบว่าแกจะอารมณ์ฉุนเฉียวขนาดนี้บังเอิญพยายามโทรหาเมื่อเช้านี้แกไม่ได้รับสายนะครับแล้วก็ต้องขอโทษที่ทำให้เสียเวลาด้วยบังเอิญไม่ เป็นครั้งแรกที่เคยออกเช็คจากธนาคารแล้วใช้เวลานานหน่อยไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้แล้วก็เมื่อเช้านี้มีภารกิจกับคุณแม่ของคุณเพนกวินพริษฐ์ที่ ไปมอบ อุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึง กระชายขาวฟ้าทลายโจรแล้วก็ทุกอย่างที่พอจะช่วยมอบให้เพื่อนของเรานะครับ ที่ติดโควิดอยู่ในเรือนจำนะครับ ก็เลยทำให้ล่าช้ากันไปหมดยังไงก็ขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับส่วนมีอะไรอีกก็เดี๋ยววันที่2ที่แยกอโศกประมาณ 3 โมงเย็น3หรือ4 โมงเย็นหรือ ที่ผมกับ คุณณัฐวุฒิใสเกลือก็จะมีกิจกรรมนะครับที่แยกอโศกก็ขอเชิญทุกคนด้วยนะครับก็เยอะ
ตกใจไหมเมื่อกี้ตกใจไหมเมื่อกี้ที่คุณศิระเข้าไปรับ
ฮะ ตกใจนิดนึงเพราะปกติคุยโทรศัพท์กันแกก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีแต่ก็ไม่เป็นไรแต่เข้าใจว่าคือ เคยสัมภาษณ์กันในรายการว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตวางเป็นเช็คนะครับพี่เห็นว่าไม่ได้ว่าอะไรก็ แต่ถามว่าเงินจะเป็นเงินสดจำนวน10 ล้านบาทเลยคงที่จะไปถอนออกมาจากธนาคารคงไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ภายใน 3-4 วันนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกบังเอิญผมไม่ได้ถือเงินบาทเยอะผมถือเป็นคริปโตเคอเรนซีซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็น10บิตคอยน์เนี่ยอาจจะโอนให้ได้อาจจะเอา thumb drive มาวางไว้ให้ได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นเงินบาทนี้คงต้องใช้เวลาในการ ยกย้ายทรัพย์สินนิดนึงแล้วจะเป็นกองทุนเป็นหุ้นอะไรที่ต้องขายแล้วก็ จะลำบากมากผมก็เลยบอกแกว่าขอวางไว้เป็นเช็คซึ่งก็ แต่ก็ต้องขอโทษที่ทำให้เสียอารมณ์นะครับแล้วก็ มี ขออนุญาตใช้พื้นที่นะครับที่บ้านสวยมากเลยเพิ่งเคยมา <laughs> มีใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับ
มองว่าเหมือนเมื่อสักครู่เหมือนพี่ศิระทำเกินไปหรือเปล่าคะ
ก็บ้านแกสิทธิ์ของแก
มองว่า
อารมณ์ของแกไม่เกี่ยวกับผม
แต่ว่าเดินเดิมพันนี้จะเป็นการยกเลิกไหมคะ
ไม่ใช่การเดิมพันก็อย่างที่บอกก็ คือไม่ได้เรียกว่าเป็นการเดิมพันแต่ถามว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันแกเดินไปแล้วผมเลยไม่รู้ ว่ายังไงต่อแต่ก็ อย่างไรก็ดีครับก็คือผมว่า อย่างที่บอกครับถ้ายังต้องการให้พิสูจน์โดย โรงพยาบาลรัฐหรือแพทย์คนไหนนะครับ ให้ชัดเจนกว่าที่ชัดเจนอยู่แล้วจริงๆต้องขอยืนยันว่าทั้งแพทย์หญิงณัฐมนหรือว่าโรงพยาบาลพญาไท1และ2เนี่ยก็มีความเป็นมืออาชีพที่สุดแล้วก็ใบรับรองแพทย์ถือว่า ก็ถูกต้องที่สุดนะครับคำว่า right eye blindness เนี่ย เป็นคำศัพท์ที่ใช้ได้ทั่วโลกเป็นเขาเรียกว่าเป็น universal medical terms อันนี้คือจากที่ถามคุณหมอมานะครับ ก็ จริงๆจริงๆต้องผมก็ต้องขอยืนยันไปถึงคุณหมอพรทิพย์ด้วยว่าจริงๆจริงๆแล้ว ที่เขียนสั้นหน่อยเพราะว่า คำอธิบายยาวเนี่ย เรื่องของอาการบาดเจ็บจนถึงขั้นตอนการผ่าตัดและรักษาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาทีหลังในขั้นตอนที่ผมจะยื่นฟ้องกับยื่นต่อกรรมาธิการปปช.ที่ท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นประธานนะครับในเร็ววันนี้นะครับก็ มีก็ประมาณนั้นก็คือสาเหตุที่ทำไมเราถึงเขียนใบรับรองแพทย์ที่ อาการสั้นแต่จริงๆมันก็ชัดเจนเนาะเพราะว่า right eye blindness อย่างที่บอกว่าตาข้างขวาบอดสนิทเนี่ยมันก็ ผมไม่แน่ใจว่าจะให้อธิบายอะไรมากกว่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่หมอนะครับก็ ไม่ใช่ความถนัดเลยทางด้านการแพทย์ เพราะนั้นก็ ประมาณนั้นนะครับเผื่อถ้ามีคำถามอะไรอีก
ในส่วนของเช็คอะค่ะทางก่อนหน้านี้คุณสิระบอกว่าถ้าเอาเป็นเช็คมาก็กลัวจะเช็คจะเด้งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เรามองว่ายังไงบ้าง
ก็ถ้าเกิดทุกคนจะ ไม่ยอมเลิกเรียกผมว่าไฮโซแล้วคิดว่า10 ล้านเป็นเงินจำนวนที่ผมไม่มีก็แปลกหน่อยนะครับ <laughs> รถที่นั่งมานี้ก็ราคาเกินนะฮะ
คือเราก็ยืนยันว่า10 ล้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่เงินที่แบบว่ามันจะต้องแบบเด้งหรือว่าจะต้อง
10 ล้านเนี่ยขนหน้าแข้งร่วงแต่ว่าเป็นเงินที่ไม่ใช่ว่าไม่มีฮะ
ได้ แล้วจะได้ไปทำบุญไหม อันนี้เงินล้านหรือเงิน10
ไม่รู้
ล้าน
ไม่รู้
แต่เหตุผลของเราที่เหมือนกับวางเงินประกันถึง10
ขึ้นอยู่กับพี่เขา
ล้านบาทเพื่อแลกกับสิ่งนี้ค่ะ เราก็ต้องมีเหตุผลยังไงคะ
ครับ
เราต้องมั่นใจใน
อ๋อเปล่าก็ผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าอาการบาดเจ็บเป็นเรื่องจริงแล้วก็ตาขวาบอดจริงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถึงจริงๆถึงบอกว่าไม่ได้เรียกว่าเป็นการเดิมพันแต่ว่า คือเรียกได้ว่า ก็พูดให้ฟังเฉยๆว่ามันบอดจริงขนาดว่าคุณจะผมถ้าผมโกหกผมให้10 ล้านเลยเพราะว่าผมไม่ได้โกหกนะครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องจริงคงมันลำบากมากนะที่จะต้อง หลับตาข้างเดียวทำอะไรไปตลอดเวลาถ้าเกิดว่าจะต้องโกหก เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าไม่ได้โกหกนะครับส่วนเช็คนี้ก็เป็นเช็คเงินสดจริงๆนะครับ
เมื่อสักครู่คุณศิระได้มีการเหมือนบอกว่าประสบการณ์ตัวเองก็เคยตาบอดมาก่อนนะคะ แล้วก็รู้ว่า
อ๋อเหรอครับไม่ทราบเลย
อาการของคนตาบอดอ่ะอาจจะไม่ได้ฟื้นเร็วขนาดนี้ค่ะ
อันนี้แนะนำให้ไป ถ้าคุณหมอณัฐมนต์แกสะดวกตอบก็แนะนำให้ถามแกหรือว่า ต้องถามคุณหมอที่ดูแลไข้ดีกว่าแต่ว่าเท่าที่ตรวจคือเราตรวจ follow up กันทุกอาทิตย์นะครับทุกวันเสาร์ แล้วคุณหมอก็บอกว่าอาการแบบว่า ถือว่า recovery ค่อนข้างเร็วนะครับหรือว่าถือว่าเรียกได้ว่า ค่อนข้างแข็งแรงที่สามารถ เหมือนว่ากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติได้เร็วอาจจะส่วนใหญ่ๆจะเป็นเพราะกำลังใจจากมวลชนแล้วก็เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องที่ ออกมาเรียกร้องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับทำให้เรานิ่งเฉยไม่ได้แล้วก็อยู่บ้านเฉยๆคงเบื่อแต่ถามว่าจริงๆจริงๆควรที่จะนอนอยู่บ้านและพักผ่อนมากกว่านี้ไหมก็ควรครับ <laughs> ก็ต้องบอกก็แต่ผมก็จะแซวๆว่าเวลาทุกคนเคยเข้าโรงพยาบาลกันใช่ไหมฮะแล้วก็หมอตอนจะออกจากโรงพยาบาลหมอก็จะสั่งว่าห้ามทำแบบนี้นะแบบนี้นะสมมติสั่ง5ข้อเนี่ยเราทำตามหมอจริงๆแล้วก็เราก็ไม่ค่อยทำมันเนาะ <laughs> ถือบอกก็คงต้องขอบอกว่าแอบดื้อกับหมอนิดนึงแต่ว่าเช็ค follow up แล้วอาการก็ค่อนข้างโอเคฮะมีห่วงเรื่องติดเชื้อกับมีอักเสบเล็กน้อยแต่ว่ามีการหยอดตาสั่งยาใหม่ทายาแล้วก็หายดีขึ้นครับ
มีโอกาสไหมคะ คุณหมอได้มีบอกว่ามีโอกาสที่จะกลับมามองเห็นได้อีกไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของเทคโนโลยีในอนาคตนะครับหรือว่าผมอาจจะรอตาหุ่นยนต์ในอนาคตผมว่า5ปี10ปีอาจจะมีแต่ว่า as of right now เนี่ยผมว่า ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยก็คือหมอในประเทศไทยทำสุดความสามารถแล้วนะครับที่จะคือที่บอกว่าต้องควักลูกตาออกมาเนี่ยคืออันนั้นคือในเคสที่ว่าถ้ามัน ถ้าเขาไม่สามารถผ่าตัดกันไม่ได้แต่เราต้องบอกว่า ทีมแพทย์ที่ผ่าตัดให้ผมทันทีตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยเรียกต้องเรียกได้ว่าต้องให้ความชมเชยว่ามีความสามารถสูงที่สุดในประเทศแล้วก็เก่งมากๆที่สามารถกู้จากดวงตาที่ถ้าเห็นใน Twitter ผมนะครับหรือว่าจากที่ผมส่งให้นักข่าวบางท่านที่คือภาพมันน่ากลัวนิดนึงก็ไม่แนะนำให้ไม่แนะนำถ้าใครที่จิตไม่แข็งแนะนำไม่ให้ไปดูแต่ถ้าใครที่เห็นเนี่ยก็คือจะเห็นว่าภาพตั้งแต่ ก่อนผ่าตัดนะครับและหลังผ่าตัดแล้วก็ไปจนถึงตัดเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นว่า ความสามารถ คือหมอใช้สุดความสามารถแล้วที่จะกู้ให้ดวงตากลับมากลมใสได้เหมือนเดิมแต่ว่าแค่ไม่สามารถมองเห็นได้เหมือนเดิมจึงยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องควักดวงตาออกนะครับผมก็แซวเล่นๆว่าถ้ามันมองไม่เห็นทำไมไม่ควักออกไปเลยล่ะจะได้ไม่ต้องมาคอยหยอดตานะฮะเขาก็บอกว่าไม่ก็คือเดี๋ยวใช้ มันให้มีลูกตาไว้เหมือนเดิมได้หน้าตาจะได้ไม่แบบไม่ขาดดวงตาไปแต่ว่า แต่มันแค่มองไม่เห็นแต่อนาคตเนี่ยเรื่อยๆพอตาไม่ถูกใช้งานก็มีสิทธิ์อาจจะฝ่อได้ก็ต้องเป็นการรักษาในอนาคตต่อไปนะครับ
ในส่วนของการเดิมพันครั้งนี้อะครับหลังจากนี้
ไม่ใช่การเดิมพันมีการพนันผิดกฎหมาย
การทำบุญครั้งนี้อะครับคุณลูกนัทจะหาเงินจำนวนเงิน10
ครับ
ล้านเป็นเงินสดเนี่ยมาวางไว้ครับเพราะว่าเหมือนมีประชาชนอีกส่วนหนึ่งอะครับก็รอการทำบุญที่บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้
ก็อย่างที่บอกนะครับคือเช็ค10 ล้านเนี่ยมันคือเมื่อถ้าเกิดว่าผมโกหกแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าผมโกหกว่าตาไม่ได้บอดจริงเนี่ยคือท่านศิระสามารถเอาไปขึ้นเงินได้เลยทันทีนะครับทางหรือต่อให้ถ้าเกิดไปขึ้นเงินปุ๊บแล้วเช็คเด้งเนี่ยมันก็จะมีผลทางกฎหมายเป็นคดีอาญานะครับ เพราะฉะนั้นคือ จริงจริงจริงคือ อย่างรถยนต์บ้านคอนโดเขาก็ซื้อขายกันด้วยเช็คกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า ด้วยเหตุผลอะไรทำไมต้องฉุนเฉียวขนาดนั้นแต่ก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้เสียอารมณ์ครับแต่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ในรายการที่ จำไม่ได้แล้วว่าเป็นสื่อไหนแต่ว่าเคยแจ้งไว้แล้วว่าผมขออนุญาตเป็นเช็คนะครับเพราะว่าคือจะให้ผมเอาเป็นเงินสดมาวางไว้บ้านคนอื่นก็คงไม่ได้
ก่อนหน้านี้คุณศิระได้บอกไหมคะว่าจะต้องเป็นเงินสดเท่านั้น
แกพูดว่าขอเป็นเงินสดเดี๋ยวผมแต่ อย่างที่บอกครับผมเงินบาทในบัญชีผมมีแค่หลักหมื่นแต่ว่าที่เหลือผมเป็นคริปโตเคอเรนซี แล้วก็เงินและทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยก็คืออยู่ใน ฟอร์มของการลงทุนเป็นกองทุนเป็นหุ้นเป็นคริปโตเคอเรนซีส่วนใหญ่แล้วเงินบาทมีใช้แค่วันต่อวันนะครับก็จะเป็น โดยเฉพาะที่แกนัดมาวันจันทร์ปุ๊บเนี่ยคือ ด้วยระยะเวลาจริงๆธนาคารออกเช็คให้ได้ออกสมุดเช็คให้ได้เร็วขนาดนี้ต้องเรียกว่าขอบคุณธนาคารที่ออกสมุดเช็คให้ได้เร็วขนาดนี้นะครับจริงๆปกติต้องใช้เวลานานกว่านี้หลายวันเลยนะครับ
ยังไงก็วันนี้ก็ต้องเอาเช็คกลับไป ในเมื่อคุณศิระเอาเงินสดกลับไปแล้ว
จริงๆธนาคารบอกว่าถ้าไม่ใช้ต้องฉีกทิ้งแต่ว่าเผื่อเปลี่ยนใจแล้วกันผมวางไว้ให้ตรงนี้
เช็คใบเนี่ยฮะ
วางไว้เหรอ
ฮะ
คือถ้าเอาไปขึ้นเนี่ยก็
วางไว้เหรอคะ
พี่นะจะวาง
สามารถใช้เบิกได้เลยเบิกได้เลยทันที
ต้องเอากลับไหมพี่นัท
ถ้าไปอะไรนะครับ
เลยนะฮะ
มันต้องเอากลับ
ต้องเก็บกับตัว
โอเค
เอากลับไปไหมคะ
ก่อนไหมคะ ต้องเก็บกับตัวไหมคะ
โอเค ถ้างั้น
เพราะว่าคุณศิระก็ดูเหมือนเขาไม่ยอมรับเงิน
ถ้าคุณชนะไม่เอางั้นผมขออนุญาตฉีกไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาใหม่ก็เดี๋ยว
พี่นัทชูนิดนึงชูฉีกนิดนึง
โอเค
ช้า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 
ครับ
ชูตอนฉีก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
วาง
หรือว่าจะให้เขียนใหม่แล้วฉีกใหม่
ทำท่าจริงไหม
ฉีกใหม่ฉีก
โอเค
วางไมค์ก่อนก็ได้ค่ะ
ไปอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ
ครับครับ
วางไมค์ก่อนก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคก็แต่ก็สามารถเขียนใหม่ได้ทุกเมื่อนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่เหมือน ตัวเอกสารที่เอาไว้เบิกเงินในธนาคารนะครับ ก็คือถ้าไม่ใช้ก็ฉีกไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ผมเซ็นให้ใหม่ใบอีกกี่ใบก็ได้เพราะว่า หรือว่าจะให้นัดไปพิสูจน์ ว่าบอดจริงไม่บอดจริงอีกทีเมื่อไหร่ยังไงก็ได้เช่นกันนะครับ
คือเราพร้อมให้พิสูจน์
อันนี้ต้องรอ clearing นานไหมครับใบบิลใบเนี้ยครับ
ก็ใครปกติเวลา สำนักข่าวจ่ายเงินเดือนคุณเบิกได้เลยทันทีไหมฮะ ก็อย่างนั้นแหละครับก็คือเวลาเราจ่ายเช็คเราก็เบิกให้ทันทีเนาะไม่ต้องรอ clearing เลยก็ คือสามารถที่จะไปขึ้นเงินได้เลยทันทีนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ฮะอ๋อ เนี่ยเราไม่เตรียมมันก่อน
ไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมมือเร็ว
ฮะ มือไวฮะ
ไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมว่าที่เขาจะไม่รับเราเนี่ย
คือค่ะคุณ
ไม่เพราะว่าเช็ค
สิระพูดอย่างไร
เพราะว่าเช็คมันเป็นหน่วยการจ่ายเงินที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลกอยู่แล้วนะครับผมว่า แล้วชื่อก็บอกว่าเช็คเงินสด
ค่ะ
เพราะถ้าไม่งั้นถ้าเป็นเงินสด10 ล้านมันต้องมาในกระเป๋าเจมส์บอนด์ แล้วต้องมานั่งนับกันอีก <laughs> ผมก็คิดว่ามันอันนี้น่าจะเหมาะสมอยู่แล้ว
แต่ว่าเหมือนว่าคุณลูกนัทเองก็ไม่ทันคิดว่ามันจะเจอคุณสิระแบบ ไม่รับเงินและปฏิเสธแบบนี้หรือเปล่า
ก็เห็นปกติอย่างก่อนหน้านี้คุยโทรศัพท์ก็คุยกันปกติดีแต่ก็เข้าใจว่าแกรอนานมากเพราะว่าแกรอผมมาตั้งแต่ 11 โมงก็คง มีอารมณ์เสีย ถ้าผมต้องรอใครนานขนาดนี้ผมก็คงหงุดหงิดเหมือนกันก็แต่จริงก็ต้องขอขอบพระคุณพี่สิระที่ก็ยังเสียสละเวลารอจนถึง เที่ยง 40 แล้วก็ขอบพระคุณที่ให้ใช้พื้นที่ที่บ้านผู้คุยกับสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์กันอยู่ก็ติดต่อ
อันนี้เป็นเช็คธนาคารของ
เกียรตินาคินครับ
เกียรตินาคิน
สาขาอโศก ก็เป็นเช็คธนาคารของเกียรตินาคิน ก็เป็นธนาคารจริงๆ เขาบอกว่าเขาไม่รับเป็นเช็คเขาจะรับเป็นเงินสดอย่างเดียวแล้วก็โกรธผมเดินออกไปเลยแล้วก็ทุบแล้วก็เอาเช็คตี <laughs> ก็ เมื่อกี้ว่าไงนะครับโทษที
สำหรับสถานการณ์ที่เราเจอวันนี้ครับก็ค่อนข้างเห็นว่าน่าตกใจครับผมเรามีอะไรอยากจะฝากถึงคุณสิระไหมครับกับเหตุการณ์ที่เกิด
ครับ ก็อย่างที่บอกครับขอไม่ขอต้องขอโทษจริงๆไม่ทราบว่าจะทำให้เสียอารมณ์ขนาดนั้นแล้วก็ขอโทษที่ทำให้รอนานนะครับ จริงๆจริงๆเมื่อเช้าเนี่ยตอน9โมงเช้าพยายามโทรหาแล้วนะครับแล้วก็ท่านไม่รับสายแล้วก็ส่งข้อความไปว่าผมต้องรอออกสมุดเช็คจริงๆมี SMS นะครับ ไม่รู้ท่านตอบหรือไม่ได้ ก็นี่นะครับมี มี SMS นะครับที่ผมขอว่าคือเบิร์นถ้าไม่ได้ส่ง location บ้านทรงไทยให้ผมนะครับ ว่าตรงไหนผมก็เลยพยายามจะโทรไปถามว่าพี่ตกลงบ้านนี้มายังไงแล้วก็ผมมีบริจาคของก็จะมาช้า ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ก็ ใช่ในข้อความไม่ได้บอกแต่ว่าเคยให้สัมภาษณ์คู่กันในรายการที่เป็นโฟนอินว่าสะดวกเป็นเช็คจริงๆแต่ไม่รู้สิสำหรับผมเช็คเงินสดก็คือเงินนะ แต่อาจจะเป็นความเข้าใจไม่ตรงกันว่าเช็คเงินสดไม่เท่ากับเงินหรือเปล่าไม่รู้
เขากลัวเช็คเด้ง
แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในเนี้ย ต้นสังกัดและบริษัทเวลาจ่ายเงินเดือนก็จ่ายเป็นเช็คใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
แต่ว่าเวลานักข่าวเองเวลาต้นสังกัดเวลา
เข้าบัญชี
อ๋อเขาโอนเข้าบัญชีโอนเข้าบัญชีอ่ะ
แต่ว่าถ้าทำธุรกิจอะไรก็ไปรับเช็ค
อ๋อครับครับ
ก็มีเลขนะ
บังเอิญสมัยที่คุณกิติยังจ่ายเงินเดือนให้ผมอยู่เขาก็จ่ายเป็นเช็ค <laughs> ผมก็เลยชินกับการรับเป็นเช็ค
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเราทำตาม
เรา
นัดหมายที่ทำไว้แล้วเนาะ
รู้สึกยังไงบ้างพี่นัทที่ทางที่พี่ศิลาบอกว่าเราเหมือนเล่นเล่นเล่นกัน
เด็กเล่น
เหมือนเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเล่นอะไรเขาบอกว่าเพื่อนเล่น
ไม่ได้ ก็ยืนยันจริงๆว่าไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่นก็ถ้าเล่นผมคงไม่อย่างที่เราวิดีโอคอลมาที่พี่ยามเพราะเกรงใจสื่อมวลชนต้องรอว่าอยู่ที่ธนาคารจริงๆนะครับแล้วก็ จริงๆก็สามารถเช็คกับเขาเรียกเป็น relationship manager เป็น RM ของทางภัทร Private Bank ที่ดูแลผมที่ผมลูกค้าอยู่นะครับก็สามารถเช็คกับเขาได้ว่าเรามีการติดต่อคุยกับเขาจริงๆว่าให้ช่วยรีบออกสมุดเช็คให้หน่อย เพราะว่าเราต้องเอาเงินมาวางตรงนี้ให้นะครับก็ ถ้าเล่นคงถ้าจริงๆถ้าบอกว่าถ้าเล่นเนี่ยผมคงเอาเหรียญจำลองบิตคอยน์มาวางไว้แทนหรือว่าเป็นแบงค์รูปหมาดอชคอยแทนอะไรพวกนี้นะครับถ้าเล่นก็คงทำแบบนั้นแต่ว่าอันนี้เป็นเช็คเงินบาทจริงๆซึ่งไม่แต่ก็ไม่เป็นไรขอโทษที่ทำให้เสียอารมณ์จริงๆครับ
ที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยมีประวัติแบบเช็คเด้งอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่เคยมีอยู่แล้วที่ผมว่า ถ้าก็อย่างที่บอกครับถ้าสื่อจะขนานนามเรียกว่าไฮโซแล้วเงินไม่มีจ่ายมันก็จะ แสดงว่าสื่อเป็น fake news ผมไม่ใช่ไฮโซจริงๆ <laughs> แต่วันนี้ก็ไม่ใช่ไฮโซจริงๆนะเลิกเรียกว่าไฮโซดีกว่าถ้าเลิกเรียกไฮโซได้จะกราบขอบพระคุณ <laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมนึกว่าจะเดิมพันจริงๆอุตส่าห์มา
ไม่ใช่เดิมพันแต่แรกไม่ใช่เดิมพันแต่แรกการเดิมพันผิดกฎหมายกัน
นึกว่าเรื่องตกลงจริงๆ
คุณผู้ชมครับก็ตามที่ได้เห็นทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศที่ การพูดคุยกันนะก็ ไม่น่าจะเป็นการตกลงกันได้นะเพราะว่าคุณศิระเองก็ เท่าที่เห็นนะก็แสดงความไม่พอใจนะอย่างชัดเจนนะครับกรณีที่คุณลูกนัทนะฮะ ใช้เป็น เช็คนะครับเช็คเงินสดจำนวน10ล้านบาทนะครับแทนที่จะเป็นเงินสดแล้วก็เหมือนว่าคุณสิระเองก็จะต่อว่านะครับแล้วก็เดินออกไปจากพื้นที่ที่มีการ ตกลงกันเนี่ยนะครับก็ทำให้คุณลูกนัทก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่าก็ได้ อธิบายกับทางสื่อมวลชนไปแล้วนะครับว่า เหตุผลนะที่ นำเช็คนะแล้วก็ยืนยันว่าเช็คนี้ก็ไปสามารถเบิกเงินสดได้ทันทีเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่เข้าใจ เหตุผลนะทางคุณสิระที่แสดงความไม่พอใจซึ่งก็อาจมาจาก ระยะเวลาที่รอนานหรือ อะไรก็ตามนะฮะ ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมชมบรรยากาศแล้วก็จะยุติการไลฟ์จากตรงนี้เลยนะครับ
ได้ผมไม่มีปัญหาอย่างที่ผมบอกครับผมเป็นคน โกหกใครอยู่แล้วก็ นัดอีกครั้งก็ได้ครับแล้วแต่จริงจริงจริงถ้าให้ไม่เป็นการเสียเวลา ครับไม่จริงๆถ้าให้ไม่เป็นการเสียเวลาผมว่านัดที่โรงพยาบาลแล้วก็อะไรอย่างนี้เลยก็ได้ในคราวหน้าจะได้เพราะว่ามันจะได้
แล้วนัดอีกฝ่ายหนึ่งเงินสดฝ่ายหนึ่งเช็คมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนเดิม
ไม่พี่คือ10ถ้า10ล้านมันเยอะมากมันต้องมานั่งนับยังไงล่ะฮะก็ในเช็คเนี่ยไปจ่ายธนาคารแล้วมันเข้าบัญชีเลย
ผมมาถึงคราวหน้าไงคนหนึ่งก็เช็คคนหนึ่งก็เงินสดเอากันอยู่เนี่ย นัด10 ครั้งแต่10 ครั้งไม่เช็คเงินสด อ๋อ
จริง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 ถ้าจะไม่ผิดเงินเดือนสสก็ออกเป็นเช็คนะ เอาไงไม่ไงขอตัวก่อนนะครับยังไม่ได้กินข้าวเลยขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคน ครับ ขอบคุณนะครับ
โอเคฝนตก ฝนตกเรียบร้อยนะ
ครับ
ฝนตกเดี๋ยว ตาฝนตก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้ำเข้า ไปนะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศ ขอบคุณนะครับที่การติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์